สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูข่าตาแดงนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของข่าตาแดงค่ะ เพิ่งจะขุดมาจากแปลงนะคะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเป็น เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือลูกค้าสั่งค่ะ สั่งเพื่อที่จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะคะ ประโยชน์ของข่าตาแดงก็มีมากมายค่ะ เอาไปทำเป็นเครื่องแกงก็ได้นะคะ แล้วก็ยังจะเอาหน่อไปทำเป็น ผัด เป็นต้ม หรือไม่ก็ ส่วนนี้นะคะที่ใบมันถือนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ตัดออกก็สามารถเอาไปปอกเอา หยวกของมันพาไป ต้มผัดหรือว่าแกงก็ได้สารพัดประโยชน์นะคะ นี่คือลักษณะของข่าตาแดงค่ะ ข่าตาแดงชนิดนี้จะมีน้ำหนักดีมากเลยนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ ข่าตาแดงแบบนี้ นี่นะคะคือต้นอ่อนของมันค่ะ ต้นอ่อนของข่าตาแดงก็เอาไปเป็น อาหาร ได้นะคะ ช่วยในการแก้ร้อนใน ช่วยในการขับ ถ่ายลม นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะคะ สั่งเอาไว้ห้าสิบกิโลค่ะ ดูเลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะปลูกข่าตาแดงก็ปลูกเลยนะคะ ข่าจะชอบทุกทุกลักษณะดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินที่ราบลุ่มก็ปลูกได้นะคะ หรือไม่ก็ที่ราบสูงก็ปลูกได้ค่ะ คลิปนี้หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ